สำหรับผมเองการทำงานมันจะทำให้หยุดคิดอะครับมันอยู่กับปัจจุบันมากกว่าถ้านั่งคิดไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำแล้วมันก็จะหยุดหยุดตั้งคำถามนั้นไปในช่วงเวลาหนึ่ง ชื่ออาร์มครับวันทยา ธิติไพศาลผมทำงานประจำมาตลอดเป็นผู้กำกับโฆษณาทำงานครีเอทีฟแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะทำ production เป็นพวกแบบว่าภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวช่วงก่อนโควิดสักหนึ่งปีผมก็รู้สึกว่าเอออยากมีสตูดิโอของตัวเองทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องทำงานศิลปะหรือเป็น painter แล้วก็โควิดมาพอดีเลยสิ่งที่ทำได้ตอนโควิดก็คือนั่งวาดรูปอยู่ในสตูดิโออะไรเงี้ยวาดทุกวันก็เลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆจนกระทั่งมีคนมาเห็นเพราะว่าผมเอาไปแขวนตามร้านเหล้าเพื่อนด้วยแล้วก็แขวนตามร้านอาหารเพื่อนอะไรช่วงระหว่างนั้นนะผมไปเจอพี่สมยศพี่สมยศเป็นศิลปินอยู่ที่เยอรมันแกก็มาเปิดเวิร์กช็อปที่นี่ซึ่งผมรู้จักกับหลานแกก็เลยไปเรียนด้วยกันอันนั้นก็คือเป็นการที่ผมกลับมา paint ก็มีคนมาชักชวนไปแสดงที่ River City ที่แรกมันก็จะเริ่มด้วยความจำเป็นนิดนึงอ่ะเราออกไปถ่ายงานข้างนอกก็ไม่ได้เพราะว่างานบางอย่างมันต้องพึ่งคนอื่นเยอะแต่งานนี้มันก็อยู่กับตัวเองคนเดียวได้ก็เลยทำมาเรื่อยๆคืองาน abstract มันเหมือนกับแบบว่า สร้างปัญหาบน canvas แล้วเราก็ แก้ปัญหานั้นไปเรื่อยๆคือมันอาจจะเป็นงานระบบผจญภัยนิดนึงอ่ะคือมันไม่ได้แบบว่ามีภาพตายตัวว่าต้องเป็นยังไงอยู่ที่ว่าเรา paint เข้าไปแล้วเราก็ถอยมามองเรา paint เข้าไปแล้วก็ถอยมามองถ้ามันจบเมื่อไหร่ในในในตัวเรามันก็จบเหมือนเรามีไอเดียนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นกลายเป็น shape นี้หรือว่าวิธีการแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ชอบมันไม่เชื่อแบบนี้ โค้งนี้ไม่ใช่อีกแล้วอะไรเงี้ยครับก็คือ มันทับไปเรื่อยๆมันอาจจะมีประมาณสิบงานอยู่ ข้างหลัง painting ของผมอะไรเงี้ยนะมันอาจจะเคยเป็นอะไรมาก่อน แล้วมันก็เปลี่ยนไปเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่บางทีพอคิดมากไปมันก็จะไม่ค่อยจบครับมันก็จะต้องเหมือนแบบลงมือไปเรื่อยๆส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบการวาดแบบ expressive นะแบบเป็น expressionism นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจบด้วยความเร็วพยายามจะไม่ทิ้งให้อารมณ์มันห่างไปนานมากผมยิ่งทิ้งไว้นานมันจะงานมันจะยิ่งเนียบขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนกับแบบพอคิด นั่งดูโค้งนี้นานมากๆโค้งนี้จะคมขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวผมเองไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้นระหว่างทางอ่ะมันก็จะมีวันที่ดีมากเลยอะไรเงี้ยเช่นโอ้วันนี้บีบสีผสมสีพอแปรงมันลื่นจังวะไม่ต้องล้างตรงนี้ย้อยมาแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความรู้สึกแบบเนี้ยที่ผมติดอยู่อยากให้มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะเกิดขึ้นน้อยมากนะแค่ต้องมองรอบๆให้เยอะๆกว้างๆไม่ใช่แบบว่าเป็น specialize ว่ามองอย่างเดียว ให้ดีที่สุดแต่นั้นก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่สำหรับตัวผม อย่างที่บอกมามัน work กว่าก้มหน้าก้มตาทำต่อไปทุกอย่างอื่นๆเป็นแค่เสียงรบกวน อันนั้นผมเพิ่งไปดูหนัง เอฟ วัน มาแล้วแบรดพิตต์ก็พูดชอบอยากพูดบ้างเท่ <laughs> ถ้าคุณอยู่กับตัวเองในสตูดิโอแล้วคุณนั่งคิดไปเรื่อยๆไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าคุณอยู่กับมันได้นานคุณต่อสู้กับตัวเองไปเรื่อยๆแหละแต่สุดท้ายไม่ได้หยุดทำอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเห็นอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน